Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox <laughs> ผมก็อยู่ในแผนที่นะใน map ที่มีชื่อว่า ลิโทเปียนะครับ <laughs> แล้วก็อยู่ในแผนที่ที่เป็นสวนสนุกนะครับ <laughs> ลองเข้ามาเล่นกันนะครับก็จะเป็นแผนที่แบบจำลองการใช้ชีวิตนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ในสวนน้ำนะครับเป็นหมู่เกาะอันแสนสวยงามผมจะไปที่ไหนดีบ้านพักเฮ้ยเราอย่าเพิ่งไปดิเฮ้ยมีกระดานเลื่อนด้วยเหรออะไรอ่ะสระน้ำเล่นโต้คลื่นมันไม่ได้แล้วว่ามันต้องพังนี้แล้ว <laughs> ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ผมก็ใส่ชุดไอ้นี่อยู่นะครับเป็นชุดแบบเจนแบบเจน <laughs> ผมเป็นจอมยุทธนะครับวันนี้ไปขึ้นบน <laughs> จอมยุทธป๊อปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนไปโอ้โหมันไกลเหมือนกันนะเนี่ยกระดานเลื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้แสงๆนี่ป่ะที่เป็นกระดานเลื่อนเฮ้ยนี่มันปะพาคารไม่เหรอ โอ้โห เอ้ยเอ้ยอะไรแวบไปตะกี้ เฮ้ยน่าเล่นจัดจัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบนก่อนครับผมไปแล้วลุย <laughs> เอ้ยได้ไง อุ้ยมันบินไปไหนแล้ววะ ไม่ได้แล้วเครื่องเล่นเยอะจัดจัดวันนี้ต้องมีการแบบ <laughs> เอ้ยแต่ใครอยากสนุกตื่นเต้นยังไงก็เข้ามาเล่นได้นะครับในแมปนี้นะครับ <laughs> แต่ผมโดดขึ้นไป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 เอาแล้วนี่อะไรเนี่ย กระดานเลื่อนลอยน้ำ roller coaster น้ำ ล้อลิฟต์ โอเค ขึ้นไปอาชิบเอาขึ้นดิขึ้นดิเอาไม่เห็นขึ้นเลย ขึ้นยังวะ ขึ้นดิขึ้นดิไม่เห็นขึ้นเลย ขึ้นดิเอาเอ้ย <laughs> ทำไมอ๋อต้องยืนตรงกลางด้วยปะโถเอ้ยแล้วก็ไม่บอก โอเคเรียบร้อย <laughs> เจอแล้วเว้ยเฮ้ยตรงนี้อะไรอะ อะไรอะบริการ teleport ในสวนโอ้ยเราไม่ต้องวิ่งก็ได้ไอ้บ้าแล้วข้างล่างก็น่าจะมีนะกระดานเลื่อนเฮ้ยมีอะไรมาอันนี้ roller coaster อันนั้นลอยน้ำเฮ้ยไอ้เว็บไอ้เครื่องเล่นมันเครื่องอะไรวะเดี๋ยวก่อน เอ้ยอันนี้ต้องลงไปข้างล่าง roller อ๋อได้ไงเห็นยานแล้วแต่ผมอันนี้ก่อนนี่ฟ้านะครับ <laughs> กระดานเลื่อนไปแล้ว อ๋ออย่างนี้ได้ด้วย <laughs> ไปแล้ว <laughs> เอ้ยตุ่ม แจ๋วแจมแจ๋วจัดจัด <laughs> โอเคไม่เป็นอุปสรรคนะครับ เฮ้ยไม่เห็นมีเพื่อนใน map มั้งเลยวะเฮ้ยเราก็เห็นอยู่ไงตะกี้ไงที่ว่าที่เครื่องบินบินผ่านฟิวไปอ่ะใช่ไหมใช้เครื่องบินไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่กูขึ้นละโอ้ยขึ้นไม่ได้ติด <laughs> โอเค ยังไงกระดานอยู่ตรงนั้นกระดานอยู่ตรงนั้น เฮ้ยอะไรอะสระน้ำเล่นโต้คลื่นเฮ้ยหรือเราเข้าสระน้ำเล่นโต้คลื่นก่อนดีวะไหนๆเราก็ลงมาแล้วนี่เฮ้ยไม่เอาดีฟ้า ไปเล่นในนั้นก่อนไอ้เครื่องไอ้นั่นน่ะ <laughs> มันต้องสนุกจัดๆมาทางนี้ teleport ได้ใช่ไหมตะกี้เราอยู่ที่ตรงไหนอะ ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะตรงนี้มันตรงเดิม <laughs> เดี๋ยว รูปเป็ด ตรงนี้ ขึ้นมาบนนี้แล้ว <laughs> ไปเล่น roller coaster ก่อนอย่างแรก เฮ้ยไม่ได้เลยเรา ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้อง ต้องมีใบพัดกับเขา <laughs> เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมาเลย อะไร roller coaster น้ำขึ้นไป <laughs> เตรียมตัวปล่อยยังไง โอ้ต้องรอก่อนเหรอ ไปดิไปเลยไม่ต้องรอแล้ว ฉันคนเดียวก็พอแล้ว นี่มันต้องรอก่อนนะโอ้มีเวลาออกว่ะ6 5 4 3 2 1ไปได้ ไปแล้ว <laughs> เอาเฮ้ย ไปแล้ว <laughs> วู้ โอ้โหใบพัดน่ารำคาญน่ารำคาญจิตใจเอาแล้วขึ้นข้างบนแล้วว่ะ <laughs> เอ้ยอุ้ยเกือบถึงดวงจันทร์เลยทีเดียวเอาแล้วไง เฮ้ยลงแล้วเฮ้ย โอ้ยตีลังกาด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเร็วจัดจัดไปแล้ว โอ้ยตีลังกาอีกพระจันทร์ โอ้ยอย่างแท้ เอาอีกโอ้ยหมุนหมุนโอ้ยกี่รอบวะเนี่ย โอ้ยเขานี่โอ้ตีโค้งตีโค้ง อย่างนี้เล่นอันนี้ตั้งแต่ทีแรกแล้วสะใจจัดจัด <laughs> เอ้ยลงแล้ว ลงน้ำแล้ว น้ำกระจายนะครับ หมุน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 โอ้โห ควงควงหลายรอบหลายรอบดูหน้าหน่อยความตื่นเต้นเป็นไงเฮ้ยขึ้นบนแล้วว่ะขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเฮ้ยเราไม่ได้มองข้าอ๋อตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้คาดเข็มขัดชิบหายแล้ว โอ้ยมาถึงแล้ว สนุกคลิปหายเลย <laughs> ไปลง ลงลงลงตรงนู้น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  ไหนว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไม่ใช่ว่ะทางนี้ทางลงอยู่ทางนี้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปแล้ววู้ฮู้เฮ้ยทำไมของเรามันต้องสีน้ำเงินวะมันเปลี่ยนสีอื่นได้ไหม เอาลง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 เฮ้ยกระโดดลงงี้เลยได้ปะได้ว่ะ <laughs> ทางลัดดีที่สุดนะทางตรงคือทางที่ดีที่สุดเฮ้ยล่องแก่งนี่ว่ะไปเลย ไปแล้ววู้โอ้ย เอาหมุนหมุนวนโอ้ยหมุนวนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคโอ้โหแล้วมันจับแบบชิวๆด้วย มันไม่จับด้วยอ่ะโอเคทีนี้ไปกระดานโต้คลื่นกระดานโต้คลื่นมีอะไรต้องเล่นให้หมด <laughs> เอาดำน้ำลงไปเฮ้ยในน้ำกังหันก็ยังหมุนนะดูดิ <laughs> โอเคว่ายน้ำมานะครับ ชึบชึบชึบ กูดำน้ำอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ขึ้นมาโอเค ทีนี้กระดานโต้คลื่นแล้วสินะ <laughs> อะไรจะสนุกเท่านี้ไม่มีละเฮ้ยมีห้องน้ำด้วยอ่ะเฮ้ยเข้าไปสำรวจห้องน้ำก่อนดีฟ้าเข้าได้ไหมเฮ้ยเดินทะลุเข้าไปได้เลยอ่ะ ฉี่ก่อนปวดฉี่ <laughs> ทำไมมึงต้องไปเกาะท่านี้ด้วยอ่ะ <laughs> ขึ้นไปข้างบนอันนี้คือท่าฉี่ของผมนะครับ ไม่ธรรมดาเมื่อมองฟ้า <laughs> ไอ้เข้าได้ไหม เฮ้ยเพื่อเรา เอ้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้ ปลดทุกหนักปลดทุกหนักโอ้โหดูท่านั่งก่อนดิท่านั่งผู้จัดการนะชัด <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วออกออกออก ไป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 กระดานโต้ขึ้นก่อนโอ้โหยังไม่ได้โต้ขึ้นเลยไม่ได้ละ เฮ้ยห้องน้ำผู้หญิงมันจะเหมือนห้องน้ำผู้ชายไหมวะ <laughs> เขตแดนเขาต้องห้ามนะครับ เอ้ยชมพูหวานแววเลยอะไม่ได้ละต้องล้างหน้าซะหน่อย <laughs> โอเค เรียบร้อยไปดีฟ้า <laughs> ห้องน้ำหญิงโอ้โหครั้งแรกเลยนะเนี่ยโอ้โห รอดจากความตายมาได้ <laughs> เป็นเขตห่วงห้ามของแดนหญิงนะอ่ะไปมาทางนี้นะครับ ไม่มีสอนวิธีเล่นด้วยเหรอ เดี๋ยว โอ้ อ๋อ ไม่เข้าใจหรอก <laughs> เอ้ยเอาสีอะไรเอ้ยเอาสีหวันแววเลยเราไหนๆก็ไหนๆละ เฮ้ยสีหวันแววเอาไม่ได้อ่ะปะโถเอ้ย เอาสีธรรมดา ไปโลดวู้ เอ้ยโอ้โหควบคุมยากกันนะเนี่ย วู้ อ๋อโอเค ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่โอ้โหหมุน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 เฮ้ยโอ้โหไปข้างหน้าไม่ได้เหรอไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า หมุนไปโอ้โหอยากไปข้างหน้านู่นน่ะข้างหน้า ทำยังไงดิ โดดได้ไหมโอ้ไม่ได้มันหมุนได้แค่เนี้ย ตายแล้วโอ้โหหมุนหมุนหมุนเอ้ยไปข้างหน้าได้ไปข้างหน้าได้หมุนหมุนไปเรื่อยๆมันต้องไปข้างหน้าได้ดิ ไปแล้วไปแล้วพยายามไปข้างหน้านะครับ โอ้โหโอ้โหอ๋อมันจะไปข้างหน้าเราต้องทำอย่างนี้นะ ชนแล้ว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  เริ่มไปข้างหน้าแล้ว หมุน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 โอเค ไปเลย ไปแล้วหมุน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  <laughs> หมุนเลยหมุนติ้วเลยกู เอ้ยหมุนใหญ่เลย <laughs> โอเค เออนี่มันโดดไม่ได้ว่ะกระดานโต้คลื่นนี่ถ้าเราลงไปเพียวๆเลยอะลงไปไม่ได้ว่ะ <laughs> โอเค ไปดิฟ้า นี่ยังมีที่ไหนที่แบบว่าน่าสนใจไหมเดี๋ยว หาดูก่อน มีกระดานลื่นน้ำไปแล้วลอยน้ำ roller coaster ลอยน้ำคืออะไรวะไม่รู้นะครับไปก่อนเฮ้ยลอยน้ำก็คงเป็นสระว่ายน้ำแล้วมั้งตรงนี้ไปแล้วนะครับ ไป อ่ะ ไปดูสถานที่พักกันดีฝ่านะครับ หลังจากที่เล่นบูมาแล้วนะครับเฮ้ยสถานที่มันมีเยอะมากเลยว่ะเดี๋ยวอันนี้สระน้ำโต้คลื่นไปแล้วอันนี้คือ เฮ้ยมีของเล่นใหม่ <laughs> ขึ้นข้างบนเลยนะครับ ไม่สนอะไรทั้งนั้นของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ โอ้โหไปไต่หน้าผาไงไต่หน้าผาแล้วอันนี้ก็ลื่นลงข้างล่างตรงนี้นะครับเอาชั้นแรกก่อนดีกว่า ดูนี่มันตื่นเต้นไหมโอ้ <laughs> โอ้ ทำตัวแข็งทำตัวแข็งทำไมวะเนี่ยขึ้นทางนี้นะครับ เฮ้ย ข้างล่างมีเขาวงกตด้วยเหรอ <laughs> เออมีเขาวงกตนะ นี่ดูดิ เฮ้ยมีอุโมงค์อ่ะ โอ้ยมุดอุโมงค์มาทางนี้ได้ด้วยอ่ะ แจ๋วแจมไต่บันไดดิไต่บันไดเอ้ยชึบ เฮ้ยอันเดียวกันเปล่าวะ เอ้ยน่าจะอันเดียวกันนะเอ้ยก็มีบันไดเลื่อนตรงนี้ เลื่อนลงไปวู้ ตูม <laughs> อ๋อมีบันไดสีชมพูตรงนั้นนะอ่ะขึ้นมาขึ้นมาเร็ว มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ให้มันแจ๋วแจ่มอย่างนี้หน่อย <laughs> ชิบหายแล้วขึ้นไม่ได้นะ <laughs> แม่งมันไม่เกาะบันไดว่ะโอเค เอ้ยอ๋อเราก็เฝ้าสระตรงนี้ไงมันก็มีสระเด็กสระอะไรนะครับเฮ้ยทีแรกเฮ้ยอันใหญ่อันใหญ่โถ่เอ้ยผมก็ลืมไปนะครับทีแรกก็ขึ้นอันใหญ่ไป ขึ้นอันใหญ่ต่อต้องขึ้นไปให้สุดก่อนไม่ได้ไม่ยอมแพ้วันนี้ยังไงต้องขึ้นไปให้สุดได้มา ไต่หน้าผาไต่หน้าผาโอเคโอเคโอ้โหไต่เร็วไต่เร็ว <laughs> มาเฮ้ยกระดานจำนี่วะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องโชว์ท่าจำจำจำว้าวตูมโอ้ยยังจุกยังจุก <laughs> เดี๋ยวแจม <laughs> ตลกดีเว้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโดดโดดขึ้นนี่โดดขึ้นนี่เอาชะ เอาชะ เอาชะ มาออบบี้ก็มา <laughs> มาเอาซิเอาซิเอาซิ ผ่าน เอาแล้วเรามาทางนี้แล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยมีกระดานจำตรงนู้นด้วยอ่ะเห็นแล้วไม่ได้อดใจไม่ได้นะต้องลองต้องลอง เฮ้ยมีต้องหลายที่เลยอ่ะ เจ๋วจำสุดๆเลยนะเนี่ย <laughs> มาทางนี้มาทางนี้ วิ่งไกลเหมือนกันว่ะ งี้ซื้อรถมาวิ่งในนี้ได้ไหมรถไฟฟ้าไม่ได้เดี๋ยวเปียกน้ำเฮ้ยนี่มันขายอะไรอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย มีเครื่องดื่มด้วยเครื่องดื่ม กินอะไรดีวะ ไม่นั่นพุดดิ้งนะครับนี่ กินน้ำดีฝ่ากินน้ำดีฝ่าช็อตช็อตเราต้องช็อตซะหน่อย <laughs> เรามาอย่างงี้เราต้องช็อตซะหน่อยนะครับ โอ้กินเข้าไปแล้ว สดชื่นจัดจัด <laughs> เอาขึ้นทางนี้นะครับชึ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 บตรงนี้มีจำใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จำสีชมพูเอ้ยสีส้มใช่ไหม มีจำเฮ้ยเราขึ้นไปข้างบนอีกได้ไงอ่ะไม่ได้นะครับมาจำไหมจำไหม <laughs> จำโอ้โห อ๋อสูงไปอีก โอ้ยได้แค่นี้แล้วโอ้ยสูงจัดจัด ไปอีก สูงจัดจัดสูงจัดจัด สูงจัดจัด โดดมัน ต้องโดด ต้องโดดสูงที่สุด ไม่ได้โอ้ยไปแล้ว <laughs> ดังตับ <laughs> เอ้ยดังตับเลยอะ <laughs> ไปขึ้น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 โอ้โหจุกครับรู้สึกจุก อุ้ยมันอ๋อมันวิ่งผ่านตรงนี้นี่เองนะครับเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรให้ลองเนี่ย เดี๋ยวที่มีป้ายอยู่มีป้ายอยู่ สระน้ำลื่นพื้นที่อยู่อาศัยพอดีฝ่า <laughs> เฮ้ยมีสะพานตรงนี้ด้วยอ่ะสะพานเป็ดน้อย โอเคเฮ้ยแผนที่อยู่ไหนวะเนี่ย ตายแล้วลืมแผนที่ไปเลยแผนที่อยู่ไหนเนี่ยจะไปที่พักอาศัยเนี่ยยังไม่ได้ไปที่พักอาศัยเลยตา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 ยกูลืมไปแล้วเนี่ยเจอแล้วนะครับเฮ้ยนี่อะไรอะ กาแฟ กินกาแฟร้อนซะหน่อย <laughs> ไม่ได้เลยต้องกินซะหน่อย สดชื่นสดชื่น <laughs> อ่ะมา เฮ้ยมีถ้วยเดียวเองเหรอกินไปแล้วอ่ะ ที่อยู่อาศัยอ่ะไปเราก็จะไปพักผ่อนกันตรงที่อยู่อาศัยนะครับเฮ้ยมันแยกโซนมาตั้งหากเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยขึ้นบ้านหลังไหนดีวะโอ้มี3หลัง4หลังเลยอ่ะ เราเลือกได้เลยอ่ะ แบบผมจะไปเข้าไปหลังแรกก่อนนะครับ <laughs> มันมีสระน้ำไว้หน้าสระว่ายน้ำหน้าบ้านนะครับ เข้าได้ไหม เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ พื้นที่นี้บัตรผ่านสวนสนุกเพื่อเข้า อ้าวเข้าสิ โอ้ยมันต้องใช้ Robux อะ ตายแล้วมันไม่ให้เข้าฟรีนะครับจิบหายแล้ว ตายแล้วหลังที่4นะครับ มีไหม ไม่ได้ว่ะต้องการบัตรหมดเลยว่ะแล้วเราไม่มีบัตรนะครับ เราไม่มีบัตรเราไม่มีบัตรโอ้เลยอดดูเลย <laughs> อ่ะถือว่าพลาดกันไปเฮ้ยมีปืนฉีดน้ำด้วยอะ เห็นแล้วสงกรานต์นี่ต้องเอาซะหน่อยปืนฉีดน้ำ <laughs> ไม่ได้เลยแหมของมันต้องมีนะครับ เฮ้ย ผมเห็นอะไรสนุกสนุกละ <laughs> ถือว่าจะส่งท้ายคลิปไปเลยแล้วกัน มีปืนฉีดน้ำแล้วเฟ้ย <laughs> วู้ยิงไปเลย <laughs> มาทีนี้ละ <laughs> เอ้ยเข้าไม่ได้อ่ะโอ้ยจะขึ้นไปชั้นบนสุดมาเถอะเอ้ยโอ้โหอดเลยกูอดไม่ขึ้นกันได้มา อ่ะขอนั่งชิวๆสบายๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะ ไปดีฝ่านะครับยังไงคลิปก็เริ่มจะยาวแล้วก็อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับ <laughs> มีความสุขกับวันสงกรานต์นะครับ <laughs> ฉีดน้ำหน่อยปิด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 โอ้โหยิงแบบรัวๆ <laughs> โอเค ด้วยรีสอร์ทส่วนตัวของเรานะครับส่วนน้ำนะครับยิงซะเนี่ย <laughs> มันไส้ยิงซะหน่อย <laughs> โอเคอ่ะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมนะพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวไปเล่นน้ำซะก่อน <laughs> See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเว้ย <laughs> ฉีดซะ